พี่กินเอาอ่ะพี่กับ JournalBodyOil วันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ JournalBodyOil ครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมตัวใหม่ของพี่แล้วก็ฝากให้ทุกคนมาลองกันนะครับ มีทั้งหมด 8 กลิ่นเลยตรงนี้นะครับผมที่สยามพารากอนนะครับก็มาลองกันได้ แล้วก็ทาแล้วแบบชุ่มชื้นแล้วก็หอมมากๆ
มันประสานความเป็นไทยๆกลิ่นไทยๆเข้าไปด้วย
ใช่ครับผมก็จะมีหลาย ๆ กลิ่นที่แบบมีความเป็นไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบ mango sticky rice ข้าวเหนียวมะม่วงเงี้ยนางรำอะไรเงี้ยครับผมซึ่งบอกเลยว่าฟังชื่ออาจจะดูแบบตกใจแต่ว่ามาดมก่อนแบบมันหอมมาก
นอกจากความหอมแล้วมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย
ใช่ครับผม คือเขาปรับสูตรมาให้ตัว oil เนี่ยไม่เหนอะไปด้วยครับให้มันเหมาะกับอากาศประเทศไทยด้วย แล้วก็เวลาทาเนี่ยผิวก็จะแบบว่า glow ใส
เล่นแสงไปดู
เล่นแสงด้วยแบบ
เออ
เขาบีฟมา
ส่วนตัวพี่ชอบกลิ่นไหนที่สุดอ่ะ
ส่วนตัวชอบกลิ่น first love ครับผม first love เป็นกลิ่นแบบรักแรกพบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าพอเริ่มกลิ่นมันเป็นยังไงพี่
first love กลิ่นก็จะแบบหวานๆพี่ชอบกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า first love ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนกลิ่นโปรดของพี่ด้วย
ส่วนผสมมันช่วยบำรุงผิวหรือช่วยเรื่องผิวหรือว่า
ก็จะมีตัว oil เนี่ยใน
อ่า
oil ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างมากครับผมแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นนะครับแต่ว่าไม่เหนอะหนะอย่างที่บอกเลย แล้วก็ทำให้มันแบบเหมือนผิวเราเล่นแสงขึ้นมากขึ้นด้วย
อ่ะมีฝากหน่อยครับลูก
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ JournalBodyOil นะครับผม Journal MagneticAttraction นะครับมากันได้เลยนะครับ8กลิ่นนะครับผมที่นี่ที่สยามพารากอนครับ
พี่จ๋าจบคอนเสิร์ตอย่างสวยงามปิดจบงานคอนเสิร์ตงานแต่ง
จ๋า จบแล้ว คอนเสิร์ตงานแต่ง
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้กับความสำเร็จที่ทุกคนชื่นชมกับความสามารถของเราทั้งคู่
ก็ดีใจครับเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบเหมือนจัด คอนเสิร์ต3 วันด้วยครับก็รู้สึกว่าแบบ มันให้แบบความรู้สึกแบบ อิ่มเอมมีความสุข
3 วันนี้มัน moment แต่ละวันนี้คือแตกต่างกันหมดเลยนะ
ครับ ก็ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเจ้าบ่าวว่าเจ้าบ่าว
เอ อ
วันนั้นเขาแบบอารมณ์ดีหรือเปล่า
เจ้าบ่าวเราเป็นไงบ้าง
เจ้าบ่าวตอนนี้เขาก็ติดหมาอยู่ที่บ้าน ช่วงนี้เขาก็กลับบ้านบ่อยนะปกติเขาไม่ค่อยกลับบ้าน
แต่มีหลายจังหวะบนเวทีที่เสิร์ฟแบบอุ๊ยน่ารักหลายคนชมว่ามันเป็นเคมีที่เข้ากันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมาหอมแก้มหนูตรงเนี้ยหนูก็ไม่ไหวอ่ะพี่
เออ
แบบหนูก็อายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เขินไงเขินคนเยอะ อะไรนะพี่ขัดขืนแล้วคือพี่พยายามแล้วแบบว่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่างเงี้ย
เออ เขาเป็นนักร้องนำตลอด
บอกเขาแล้วว่า อย่าเพิ่งร้องกลัวคอนเสิร์ตไม่จบกันเลย
เออ
แต่ว่าเขาเป็นคนแบบ sensitive อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจได้
หลายคนบอกว่าเขาเห็นหน้าพีไม่ได้เลยเห็นหน้าพีปุ๊บเพลงนี้มาปุ๊บน้ำตามาทันที
คือเห็นหน้าหนูแล้วร้องไห้อ่ะพี่คืออะไร
เออ หลายคนแกบอกพี่เป็นหัวหอมเหรอ
ก็พี่ว่าจริงๆเหมือนพอเราได้ทำโปรเจกต์ด้วยกันอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เป็น ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นตัวจบของโปรเจกต์The Red Project ด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะแบบมีความ emotional กันนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันคงตื้นตันนะครับเหมือนเราเดินทางด้วยกันมาหลาย ๆ ปีมากๆแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mark point ของเราที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเออเราก็ทำสำเร็จแล้วเราก็ทำมันได้แล้วด้วย
แต่วันสุดท้ายคือร้องหนักมากเลยนะ
ก็ จะร้องทั้งวัน เขาก็จะร้องตั้งแต่ขึ้นเวทีก็จะร้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยห้าม
เออ เออทำไมเขา sensitive ขนาดนั้นทีเขาตั้งแต่ทำงานกันมารู้สึกว่าพอเห็นพีปุ๊บเขาแบบน้ำตามาก่อนละ
หนูว่าจริงๆเขาน่าจะร้องไห้เพราะว่าเขารู้สึกผิดต่อหนู
อืม
กับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับหนู
นะ
นั่นก็คือเรื่อง
ไอ้นั่นก็คือเออ
นั่นก็คือเรื่อง ไม่มีเรื่องคุณเล่น
<laughs>
เราก็พยายามแบบฮึบฮึบฮึบตลอดเลย
ใช่เราก็พยายามอยากให้เขาแบบฮึบแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี่ยแฟนๆแซวมาว่าเป็นนักร้องไห้
เออ
มันมีจังหวะ ว่าเพลงนี้เขาซื้อให้แล้วเขาบอกไม่ไหว
เออ
ก็เขาซื้อให้มาเป็นตั้งแต่วันแรกแล้วครับผมตั้งแต่ตอนนั้น run through เสร็จแล้วเขาก็เอามาให้อะไรเงี้ยตอนแรกนึกว่าเขาจะแบบเรียกไปคุยเรื่องแบบงานอะไรเงี้ยเขาก็แอบมาเซอร์ไพรส์ให้อะไรเงี้ยก็วันนั้นเขาก็ร้องไห้ตอนให้เขาก็ร้องไห้
เออ
หนูก็เลยบอกเขาว่าแบบเออแบบไม่ต้องซื้อให้มันแพง
เออเขาบอกเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะซื้อแบบนี้พี่
โอ้ยเขาออกอีเวนต์เดียวก็ได้แล้วพี่หนุ่ม เขารวยจะตายรถเขากี่คันซื้อรถใหม่อีกแล้ว
เออ แต่เขารู้ว่าพี่อยากได้แบบสีเหลือง
ก็ พี่ก็พูดกรอกหูเขาประมาณเดือนครึ่งว่าพี่อยากได้
เออ
เขาก็น่าจะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้จริงๆ
ความหมายยังไง
คือจริงๆอยากได้เพชรสีเหลืองมาสักพักนึงแล้วครับผมรู้สึกว่าแบบถ้าอยากได้เพชรแบบเพชรสีสีสักอันนึงอยากได้สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ว่าความหมายมันอาจจะเป็น เหมือน พี่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อยากได้เพชรแบบ สีอื่นที่ไม่สีขาว
เออ
ความหมายก็ ขึ้นอยู่ว่าใครให้
เออแล้วเขาให้ความหมายถึงอะไร
อาจจะเป็น
เออ เอ้ย
ดูดิอะไรอ่ะ ความหมายนะ ก็ ความรักที่ดีที่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือทำการบ้านมาอย่างดีเอาใจเราสุดๆเลยใช่ไหม
งานยังอยู่
คิดว่า เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์มาสักพักแล้วก็ไปถามพี่เบลมาพี่เบลเขาเหมือนเป็นแบบคนช่วยเตรียมเซอร์ไพรส์ด้วย
รู้
moment ที่ได้รับ
ก็ดีใจครับดีใจแต่ว่าบอกเขาไปแล้วว่าแบบ มันไม่ได้อยู่ที่แบบของอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าแบบความรู้สึกที่มีให้กันมากกว่า
แล้วแหวนวงนี้ใส่นิ้วไหนคะ
เออเขาบอกว่านิ้ว
นิ้วชี้นิ้วชี้
ชี้อาจจะคับไปมันเหมาะสำหรับอีกนิ้วหนึ่งเออ
มันต้องนิ้วนางหรือเปล่า
ไม่มันใส่นิ้วชี้จริงๆใส่นิ้วนางแล้วมันแบบว่าโดดนิดนึง
จริงเหรอ เขาบอกนิ้วชี้ดูแบบว่าไม่เข้ากันน่าจะนิ้วนาง
นี่ไงหนูไม่มีเนี่ยหนูยังโสดอยู่เลยเนี่ย
เออ พี่รู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับเขาจะส่งใบ cer มาให้เขาส่งผิดเขาส่งบิลมาให้ด้วย
บอกได้ไหมว่ากี่กะรัต
นิดไม่รู้ลืมแล้ว
ลืมแล้วลืม
ลืมแล้ว
แฟนๆจะได้เห็น moment ตอนให้กันไหม
ไม่มีเป็นแบบเซอร์ไพรส์ว่าแบบไม่มีคน
อ๋อไม่มีใครถ่ายไว้เนาะ
แต่ล่าสุดเราอยากได้ไดมอนด์
เออ
สีชมพูรูปหัวใจสามกะลาด
เอาอีกแล้วโปรเจกต์ใหม่
เริ่มเก็บเงิน
สีชมพูรูปหัวใจสามกะลาด
เออ
นิ้วนี้
เออ
เออ
อาจจะ
อันนี้ซื้อให้ตัวเอง หรือบอกใครไหมคะ
อะไรครับ พูดลอยๆ
พูดลอยๆ
พูดลอยๆเฉย
เออ ใครได้ยิน
ใครอยากซื้อให้ก็ได้
แต่ต้องสีชมพูเลยนะทีเนี้ย
สีชมพู
รูปหัวใจด้วย
รูปหัวใจ
แต่ในบนคอนเสิร์ตมันมีจังหวะลื่นล้มยังไงฮะเออ
ใช่ ก็จริงๆแบบเหมือนทีมงานก็เตือนแล้วครับว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์ที่เป็น dry ice อะไรเงี้ยมันก็ทำให้พื้น stage มันลื่นขึ้นอะไรเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันคือเห็นแบบแฟนๆแบบร้องกันก็เลยหันไปมองไปดูก็ลื่นลง
แต่จังหวะแรกคือพีตกใจเพราะจังหวะหลังนี่คือแบบ มันจะคำถามนิดๆนะ
ก็คือเป็นการลื่นล้มครั้งที่ 48,500 ต่อ1วันนะเขาสะดุดบ่อยมาก
เออ
ก็เคยบอกเขาไปให้ไปหาหมอเหมือนกันนะอยากรู้ไงว่าแบบเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่หรือการเดินของเขาผิดพลาดอะไรเงี้ย
เออ เออ
อันนี้เราเคยถามเขาจริงจังไหมแบบเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงนะเพราะว่ากลัวจะเกิด
ครับ เออ
จริงๆหนูเคยถามเขาจริงจังนะเขาบอกเขาว่าแบบไปหาหมอดูไหมเพราะว่ามันอาจจะผิดที่การแบบการลากเท้าหรอหรือว่าพฤติกรรมการเดินอะไรอย่างเงี้ย
เออจังหวะก้าว
ก็ หวังว่าเขาจะไม่สะดุด
ปลอบใจกันยังไงครับจังหวะนั้นวันนั้น
ก็ หมายถึงตอนที่เขาลื่นล้มใช่ไหม
แต่เขาลิ้นแล้วหลังจากจบคอนเสิร์ตไปแล้วเลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บไหมตอนแรกกลัวมากกว่าว่าแบบเอ้ยเหมือนมีอะไรแบบกลัวแบบกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นแบบช้ำๆนิดนึงเขาก็บอกว่าเขาโอเคไม่ได้เจ็บ ก็หายห่วง
ตลอดเออคอยระวังให้เขาตลอดเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นเขาก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้ด้วย
เออ
เพราะหนูก็ต้องดูแลตัวเองได้
ล่าสุด
กี่ครั้ง
ล้มกี่ครั้งฉันก็เลือกเธอ
เออเออ
หนูรักเขาอยู่แล้ว
เออ
หนูก็รักเขาเหมือนเดิมตลอด
เออ ล่าสุด
ครับ
น้องหมา
น้องหมา
เขาซื้อมาใหม่เหรอพี่
เขาเพิ่งไปซื้อหมามาใหม่ชื่อน้องเจเน็ต
เออ ใครไปตั้งชื่อให้
เขาตั้งเองเขาบอกเขาตั้งมาจากเจเน็ตแจ็คสัน
อ๋อ
เหมือนเป็นแบบว่าคนโปรดเขาอะไรเงี้ย
อย่างพี่เคยเลี้ยงหมามาก่อน
ครับ
มีหมามีน้องหมาเขาปรึกษาพี่ไหมว่าจะซื้อพันธุ์ไหนอะไรยังไง
คือเขาก็พูดลอยๆว่าแบบว่าเหมือนเขาอยากได้หมาอะไรเงี้ยแล้วเขาไปซื้อมาเองเลยแต่ว่าพันธุ์อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ แต่ว่า ก็น่ารักครับน่ารักเมื่อวานก็เพิ่งไปเจอมาไปเติมเจเน็ต
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
น่ารักก็
คือ
คือตอนระหว่างไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยเห็นคลิปเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ กลับมาต้องเจอกันละเจเน็ต
อ่า อ่าแต่พี่ปั๊บแซวบนเวทีนี่บอกมีพ่อหมาแต่ยังหาแม่หมาอยู่
แม่หมาอยู่นี่
เราช่วยเลี้ยง เราช่วย
ทุกอย่างเลยหรือไง
มีรับจบผู้จัดการรับจบ ยังไงฮะ เออจนหลายคนก็ถามอ้าวพี่จะมาเป็นแม่หมาให้ไหม
เป็นเพื่อนหมาแล้วกันเป็นเพื่อนหมา
เออเออเจเจเจต้องเรียกพี่ว่าไงเออ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนมี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ พี่เพื่อนเกล
เออมี
เขาน่าจะมีความสุขมากครับเพราะว่าเขาบ่นตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเขาแบบอยากเลี้ยงหมามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนที่บ้านก็ไม่ให้แบบเหมือนคุณพ่อก็ไม่ให้บ้างอาม่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวไม่มีคนมาเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนก็คงแบบ เติมเต็มความฝันเขา เขาอยากได้หมามาตั้งนาน
เขาเห่อะไหมเขาเห่อะไหม
สุดๆสุดๆเขาซื้อแบบว่าเขาซื้อของเล่นหมาทุกวัน
สุด
เหมือนเราก็มีให้ด้วย
ๆร้อยให้ขวัญ
ใช่แล้วก็ให้ตุ๊กตาไปตัวหนึ่ง เห็นน้องวันนั้นเหมือนให้เขาเอา พามาที่ห้องซ้อมครับเพราะว่าอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขายังคิดถึงไปหาที่บ้าน
คิดถึงหมาคิดถึงหมา
ก็เลยตีชอบที่บอกว่าเป็นฟ้าการร้อน
เออ
ใช่คิดถึงหมาเฉย คน งอนกันอยู่
อ่า
เขาก็จะตอบเรียบร้อย
เออใช่มันรอ
งงมากก็คือ ไปถึงเขาก็เขาแล้วเขาไม่บอกที่บ้านนะว่าหนูจะไปอะไรเงี้ยที่บ้านเขาก็งงๆไปถึงเขากำลังกินข้าวกันอยู่
อ่า
เพลงที่แบบ
หมอป้าแซวเพลงอะไรอ่ะ
จากที่แบบว่า
เออ
อ๋อ ก็ ป้าน่ารักครับผมป้าก็เอ็นดูพี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณป้านะคะ เป็นไม่ได้ก็ขอเจเน็ตกลับบ้านนะคะ
เพลงที่ว่าเอาไว้
Always home บ้านหนูก็เหมือนบ้านเขาเหมือนกัน
เออ
ก็มาได้ตลอดนะคะ
เออ เขามาไหมเขามาบ่อยไหมเขามาบ้างไหม
เขาไม่เขาไม่เคยมาเลยพี่หนุ่ม
เดี๋ยวพี่ต้องบอกไปละบอกให้ขึ้นมาหา
ใช่ทั้งปีนี้เขาไม่มาเลย
เออ
แต่เขามาได้นะคะ
เออ
เวลาที่พี่ไปเนี่ยคือเป็นที่รัก
เออเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน
เหมือนเขาจะเป็นกิจกรรมครอบครัวมากกว่า กิจกรรมครอบครัวเขาแบบเขาต้องมากินข้าวเย็นด้วยกันทุกวัน
อืม
ก็เลยจะไปเจอญาติๆเขาทีเดียวแบบ10-20 คนเลย เป็นอย่างนี้มาตลอด ที่เขาบอกมาเขาเล่าๆกันมา
เราเล่ากันมา
เขาเล่าๆกันมา
อ่ะพี่จะว่าจะมีเอเชียทัวร์ใช่ไหมลูก
ครับก็อยู่ในช่วงกำลังพูดคุย
อืม
ก็กำลัง plan กันอยู่ว่าจะไปช่วงเดือนไหน
อืม
มีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็แสดงว่าแผนมาแล้วมีกี่ประเทศนะฮะที่คิดว่าต้องกี่ประเทศที่จะไปเอเชีย
ก็ตอนนี้มองไว้อยู่ประมาณ น่าจะหลาย ๆ ที่ครับผม2 ถึง 3ที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอดูสถานการณ์ต่าง ๆ ด้วยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างไปที่ไหนได้บ้างด้วย
แต่ที่เร็วๆนี้จะมาแน่ๆคือซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่มาแน่ๆครับ
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงครับพี่หลายคนลุ้นกับเพลงของพี่
ซิงเกิลนี้ก็เราจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนซิงเกิลนี้จะเป็นซิงเกิลที่จริงจังแล้วแบบว่าเหมือนเราตัวพีเองพีอยากจะทำอัลบั้มหนึ่งด้วยที่แบบว่าแบบเล่าเรื่องของพีจริงๆในความรู้สึกของพีจริงๆในหลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยครับซิงเกิลนี้ก็จะเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มใหม่
อ่าเออ
จะมีความง่ายๆเพราะพี่เป็นคนง่ายๆแล้วหลังๆเริ่มแบบรู้สึกว่าแบบ ชอบอะไรที่มัน simple
อ่ะจังหวะมันจะยังไงฮะขยับได้ไหมหรือแบบอ่ะฟังเพลง easy
เป็นเพลงฟังเพลงฟังแล้วกันเพลงฟัง
เพลงฟังเลย easy
แต่เสื้อผ้ายังน้อยชิ้นอยู่ไหม
เตรียมพร้อมส่ง
ง่ายๆค่ะ
เออ
พร้อม
ต้อง
ง่ายๆหาง่ายนะแบบหา
ง่ายๆ ใช่คือถ้าเราใส่หลายๆชิ้นมันจะเยอะๆแล้ว
อ่
อ่า
ก็เลยน้อยชิ้นก็เลยจะง่าย
า
อ่าเพลงนี้ทำไงอะครับพี่เบลปิดวันนี้เหมือนจะ
ๆพี่เดลก็เป็นโปรดิวเซอร์เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ เพลงเขาใครแต่งอะไรยังไงก็เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวรอลุ้นเอา เร็วๆนี้ไหมฮะ
ใกล้ๆครับใกล้ๆแล้ว
ใกล้ๆแล้ว คืนนี้เลยคืนนี้เลย
พรุ่งนี้เลยละกัน
พรุ่งนี้เลยอ่า
ยังไม่ได้อัดเลย นะครับ
พระเอก MV เนี่ยทุกคนลุ้นแล้วจะ
ยังหาไม่ได้เลยประกาศตรงนี้เลยกันใครสนใจอยากมาเล่น
เออ
MV ติดต่อมาได้ ทางผู้จัดการ
เออ
พี่ณเดชน์อ่ะอุ้ยพี่ณเดชน์ไปทะเลอ่ะ
เออ เออ
ติดตามอยู่นะคะ
โอเค ขอบคุณครับ กำลังงงว่าพี่
ไม่จะถาม
เปิดมา